ผมตื่นเต้นมากเนี่ยมัน
อืม อัดอั้นมาหลายปีแล้วอืม
มันผิดปกติไหมที่ผมตื่นเต้นมากๆเนี่ยนะฮะคุณสง่า
<laughs>
ครับผม
ไม่ปกติมากเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้จัดกันมาสามปีตามที่ท่านบอกนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า
อ๋อ อ๋อ นี่ปีที่แล้วก็ไม่ได้จัดใช่ไหมพี่งา
ไม่ปีปีที่แล้วไม่ได้จัดแต่ว่าเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยบังเอิญจะจัดแต่ว่ามันมีเหตุการณ์เรื่องของเอ่อสบคอยู่
อ๋อ อ๋อ
นะครับว่ามันมันเป็นกึ่งกึ่งพอดีเราก็เปิดประเทศแล้วแต่ว่า
เออเออเออ เออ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 
มันเป็นกึ่งกึ่งระหว่างว่าเอ๊ะ
เออ
จะให้เล่นไม่ให้เล่นยังไง
จะดีไม่ดีเนาะอ๋อ
ใช่
ก็เลยไม่ได้จัดสุดท้ายใช่ไหมก็
ครับใช่ครับ ก็ก็เลยไม่ได้จัดฮะแต่ว่าคนก็มาเล่นกันเยอะมาก
อ๋อ อ่าคนก็มาปีที่แล้วนะแต่ไม่ได้จัดอย่างเป็นทางการว่างั้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีการออกกฎหมายห้ามเล่นเลย
อือหือ อืม โอ้
<laughs> ออกกฎ
แม่ออกกฎห้ามเล่นเลยนะ
ฮะ
คราวนี้ปีนี้เป็นไงพี่งาอ่ะเต็มที่อืม
ปีที่แล้ว ก็จริงๆผู้ประกอบการเราพร้อมหมดนะครับแล้วก็พื้นที่บนถนนข้าวสารนี่ก็ถูกจับจองเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับ
นะครับเพื่อมาขายของมาขายอาหารมาขายปืนฉีดน้ำมาขายน้ำมาอะไรนะครับแล้วทุกคนก็ตื่นเต้นเพราะว่าอย่างที่ท่านบอกว่าสามปีละ
อืม อืม อ่า
นะครับแล้วก็แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อเช้าเราก็มีเรื่องของวัฒนธรรม
อือหือ อืม อืม
นะครับมีการตักบาตรนะครับมีการ
อ่าเป็น
ส่งน้ำพระนะครับมีขบวน
เริ่มต้นก่อนว่างั้นอือหือ
ครับผมวันที่สิบสองนี่ครับเช้านี้ครับนะครับ
เมื่อเช้านี้เองอือหือเออน่ารักเลย
ส่วนสิบสามสิบสี่สิบห้าเราก็ปล่อยให้เล่นเต็มที่เลย
อือหือ
นะครับแล้วก็ประชาชนนักท่องเที่ยวสามารถเล่นได้
อือหือ
ตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่ม
อืมเที่ยงถึงสองทุ่มนะอืม
นะครับแล้วก็ ใช่ครับใช่ครับสองทุ่มเราก็จะมีการเคลียร์ถนนเพื่อให้
เคลียร์ล้างถนนล้างทุกวันเลยใช่ไหม
ให้ทำความสะอาด
อือหือ
ครับผมทำความสะอาดก่อนรอบนึง
อืม
นะครับแล้วก็ปล่อยให้นักท่องเที่ยวที่
อืม
ท่องเที่ยวกลางคืนกลับมาเที่ยวเหมือนเดิมแต่ไม่มีการเล่นน้ำ
อ่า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  คือเล่นน้ำนี่ขีดเส้นแค่สองทุ่มแล้วเราจะล้างถนนเคลียร์ถนนแต่หลังจากนั้นไปเนี่ยคนที่มาเที่ยวปกติที่ไม่เล่นน้ำแรงต่างเราก็ยังเปิดบริการให้อยู่กินเที่ยวอะไรต่างได้นะอืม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 
ใช่ ครับ ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอ
ครับ
แล้วก็เราก็จะเน้นเรื่องสี่ปอเหมือนเดิมนะ
้ อ่าสี่ปอนะ
เข้มงวดมากก็คือโป๊เปลือยปืนแรงดันน้ำสูงแล้วก็แป้งนะครับ
แป้งอือหือ
บนถนนข้าวสารนี่ห้ามเลยนะครับเรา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 จะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่เขต
อืม
ตั้งจุดสกัดตั้งแต่หัวถนนท้ายถนน
อือหือ
นะครับเรื่องของความปลอดภัย
อือหือ
ก็ท่านผู้กำกับเองก็ลงมากำกับดูแลนะครับมีการเรียกการ์ดทุกร้านประชุม
อืม อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีขอกำลังเสริมจากนครบาล
ครับ
นะครับมาดูแลเรื่องของความเรียบร้อย
อืม อือหือ
นะครับแล้วก็ทางออกก็มีจริงๆทางเข้ามีสองทางบังคับ
ครับ
นะครับหัวถนนท้ายถนน
อือหือ
แต่ทางออกหากมีเหตุฉุกเฉิน
อ่าฮะ
ก็จะมีอีกสี่ทาง
โอ
ซึ่งวัน้นี้เนี่ยท่านผู้กำกับใช่ครับท่านผู้กำกับก็ติดป้ายเป็นสี่ภาษาเลย
เตรียมเอาไว้ว่างั้นอือหือ อ๋อ
นะครับให้ให้คนให้นักท่องเที่ยวสามารถเห็นได้
มีอะไรไทยอังกฤษจีนละต้องมีแล้วอีกภาษาหนึ่งอะไรฮะอืม
ชัดเจน ไทยจีนอังกฤษนะครับและเห็นเห็นบอกอีกภาษาหนึ่งน่าจะเป็นภาษาเอ่อเกาหลี
อ๋อเกาหลีด้วยนะ
อ
นักท่องเที่ยวเยอะ
อ่าอื
ืม
นักท่องเที่ยวเยอะ
อหือ อ๋อ
ครับผม
อ
ครับประมาณนี้เลยครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
คือเรียกว่าคึกคักกันพอสมควรแหละปีนี้และบรรยากาศในถนนข้าวสารเนี่ยมันจะมีจุดซึ่งเป็นเวทีมีคอนเสิร์ตไหมมีการเปิดเครื่องเสียงมีดีเจมา
เออ อ่าฮะ เออ
อ่า
เปิดกันสนุกสนานไหม
เออลองเล่าให้ฟังหน่อยสิคนจะได้เตรียมตัวไปถูกเอาไงอืม
ต้อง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 เรียนอย่างนี้ว่าถ้าเป็นพื้นที่สาธารณะ
ครับ
สาธารณะก็คือบนถนนเนี่ย
อ่าถนนถือเป็นพื้นที่สาธารณะ
ก็คือทางผู้ ทางผู้กับทางผอเองเนี่ยเน้นเลยว่าห้ามมีเวที
อ่า อ๋อไม่ให้มี
อืม
เพราะว่า
เวทีไปเกะกะกีดขวางทางเดินถนนเลยว่างั้นอืม
ใช่ ใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ยื่นไปไม่ได้เลยนะอืม
ใช่เพราะคนมันจะออเวทีแล้วไม่เดิน
อืม อ๋อใช่มันจะไปขวางคนอื่นเขานะที่เขาจะเดินอ่าอืม
อ่า ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีอันนี้พูดทางทางผอเขตก็เน้นมานะครับ
การบอกมาเลยอืม
ส่วนผู้ประกอบการแต่ละร้านจะมีเวที
แต่แต่ละร้านในโซนของตัวเอง
ในของร้านของตัวเองใช่
อืมอ่า
ครับสามารถมีสามารถมีได้แล้วก็หลายๆร้านก็เริ่มจัดละ
อ๋ออืม
นะครับมีการจ้างดีเจมีการเอ่อเช่าสปีกเกอร์เช่าลำโพง
ตั้งลำโพงเลยไหมตั้งลำโพงใหญ่ตรงข้างหน้าร้านเลยไหมอืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีไฟแสงสีเสียงอะไร
อืม
เต็มเหนียว
ก็ว่าไปแต่ละร้าน
อ่าอือหือ
ครับ
อันอ่าอันนั้นก็แต่ละร้านก็ว่ากันไปไม่เป็นไร
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ก็จะก็จะเชื่อว่ามันก็คงจะสนุกสนานเฮฮากันแหละ
อืม ไอ้ตรงตรงซอยถนนข้าวสารเนี่ยตั้งแต่หัวถนนยันท้ายถนนเนี่ยมีร้านประมาณกี่ร้านนะพี่พี่
โอ้ถ้าเป็น สี่ร้อย เมตรนี้ถ้าเป็นผู้ประกอบการต่างๆที่อยู่ในอาคารเนี่ย
ครับ
เออไม่ต่ำกว่า สองร้อยนะครับ
สองร้อยนะอ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วแล้วก็มีแผงลอยเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย
ครับ
มีร้านสองร้อยเออแล้วก็แผงลอยอีกประมาณสี่ร้อยไหมอืม
สี่ร้อย ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็จะเต็มที่กันในวันสามสิบสี่
ครับ ฮะ
สิบห้า
ครับมีคนถามมาด้วยนะครับว่าคือเราเนี่ยสี่ปอก็คือโป๊เปลือยปะแป้งปืนฉีดน้ำเนี่ยห้ามทางกทมเนี่ยเขาจะมีการปลอดแอลกอฮอล์ด้วยแต่ของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในสี่ปอเนี่ยนะฮะแต่แต่จะมีการที่
ครับ อืม อืม เราไม่ได้ปลอดงี้ใช่ไหม
ใครที่ลักลอบนำเครื่องดื่มมาเนี่ยก็คือเข้าถนนไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจุดสกัดก็คือในส่วนของจุดสกัดหัวท้ายถนนเนี่ยก็จะมีการตรวจเข้มเรื่องแอลกอฮอล์
อ่า
นะครับ แล้วก็ท่านผอเขตก็เน้นว่าเทศกิจต้องลงมาดูนะครับเพราะว่าบางบางบางครั้งจะมีผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ย
อือหือ อืม
เห็นน้ำถังถังน้ำแข็ง
อ่าฮะ
บอกว่าจะมาขายน้ำแต่ข้างในซุกเรื่องของเบียร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ๋ออ๋อ อืม
อ่าตรงนี้ท่านผอแกก็เน้นกับทางเทศกิจ
ครับ
ให้ให้ให้ช่วยตรวจกันเข้มงวด
ครับ
ส่วนผู้ประกอบการที่อยู่ในอาคาร
อ่า
สามารถขายได้ตามปกติ
อ๋อ
อ่าซึ่งจะแยก
ร้านย่อยๆถัง
ขาย
กันว่า
น้ำขงน้ำแข็งนี่ไม่ให้มีเหล้าเบียร์ว่างั้นอืม
ฮะ ขายตามระยะเวลาใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ที่ที่เขาให้ที่เขาให้ขายได้
อืม
ก็ตามตามกฎหมายครับตาม
เออ
อ่าฮะ
กฎหมายใช่ครับใช่ครับ
อืมแต่เขาจะสามารถขายได้สองขยักเนอะใช่ไหมก็คือขยักที่ที่เล่นน้ำสงกรานต์กับขยักตรงกลางคืนที่ว่านะหลังจากที่เราทำความสะอาดสองทุ่มแล้วถูกไหมฮะอืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็จริงๆร้านค้าเนี่ยมันสามารถขายได้อยู่แล้วตั้งแต่เที่ยง
อืม อืม
ครับผมครับ
ไอ้เรื่องปืนฉีดน้ำผมคาใจอยู่นิดนึงเพราะก่อนหน้านี้ผมเคยเห็นภาพของข้าวสารเนี่ยมีการดักจับปืนฉีดน้ำคือคือใครเอาปืนฉีดน้ำมาเนี่ยตำรวจจะจับอยู่ตรงข้างหน้านี่เป็นเข่งเลย ภาพนี้จะเห็นอีกไหมปีนี้แล้วเราจะอย่างนั้นไหม
อ๋อมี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 แน่นอนครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอันไหนที่เราดูแล้วอันตรายต้องพูดอย่างนี้
อ๋อ ที่เรียกว่าน้ำแรงดันสูงเนี่ยนะ
ถ้าดูแล้วมัน ใช่ครับใช่ครับจะยึดเลยฮะไม่ให้นำเข้ายึดเลยครับแล้วก็แจ้งด้วย
อ๋อ ก็คือทางที่จะเข้าเนี่ยบรรยากาศยังเหมือนเดิมนะใครที่บางคนบางคนติดลมไง
ครับ
ก็คือมาจากที่อื่นแล้วมันเล่นมาเต็มที่เลยพอจะมาข้าวสารนี่เขาจะยึดไว้ใช่ไหมอืมอ่ะ
ยึดเลยครับยึดเลยครับ
อ๋อ อืมอืม
ถ้าถ้าไม่ต้องการให้ยึดก็ต้องเดินไปที่อื่นไม่ให้เล่นในถนนข้าวสาร
อ๋อโอ
อื
เออ
ม
ครับผมครับ
เอออันนี้ชัดเจนนะ
ทาง
ครับ
เออคนที่ฟังเผื่อไป
เจ้าหน้าที่เขาเข้มงวดมากครับเรื่องนี้
ครับ
อืมอืม
ไอไอที่ว่าแต่งตัวโป๊เนี่ย
เออ
เราเราเราดูยังไงว่าอันไหนโป๊อันไหนไม่โป๊
เออเออเออ มีมีมีเส้นยังไงบ้าง
คือคือหลักๆนะฮะก็เราจริงๆเราไม่สนับสนุนให้คนใส่ใส่สายเดี่ยวมาเที่ยว
เออ
นะครับไม่ให้ใส่เกาะอกมาเที่ยว
อ่าฮะ
เสื้อเสื้อขาวได้ไหม
นะครับจริงๆ
อืม
เออเออไม่ไม่จริงๆคือเสื้อบางๆอะไรพวกนี้แหละคือเพราะว่าจริงๆเจ้าทางเจ้าหน้าที่กลัวเรื่องของการมีเหตุการณ์ลวนลาม
อืม อืม
นะครับอันนี้
อืม
อืม
คือประการป้องกัน
อืม
คือจริงๆใส่จริงๆมันร้อนแหละเราก็เข้าใจแต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่เป็นห่วงคือพอใส่โป๊ปุ๊บมันก็อาจจะมีการลวนลามกัน
อ่าฮะ อืม
อ่ามันก็เป็นเหตุให้มีการทะเลาะวิวาท
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็จะเข้มงวดเรื่องพวกนี้เท่านั้นเองครับ
ครับคือถ้าเกิดมาแบบโป๊ไม่ให้เข้าเลยใครมาแบบสายเดี่ยวเกาะอกใส่เสื้อสีขาวบางๆชุดชั้นในข้างในสีดำๆแดงๆเนี่ยอันนี้ก็คืออาจจะไม่ให้เข้าใช่ไหมฮะ
อืม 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 อืม
ใช่ครับอาจจะทางเจ้าหน้าที่อาจจะไม่อาจจะพิจารณาไม่ให้เข้าได้ครับใช่ครับ
อื
อืมฮะ
ครับผม
ม
ครับมีการประเมินนักท่องเที่ยวไหมครับว่าหนึ่งวันเนี่ย
อ่า ปีนี้อืม
ตามข่าวบอกว่าจะมาวันละเออสามสี่หมื่นเนี่ย
สามสี่หมื่น อืม
เราเราคาดการณ์ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อย่างนั้นไหม อืม
เออใช่ครับคือจริงๆแล้วก่อนโควิดเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวเดินบนถนนข้าวสาร ช่วงสงกรานต์ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นคน
อืม
โอ้อืม
นะครับ ดังนั้นคือช่วงก่อนโควิดนะครับ
ครับ
คราวนี้ช่วงโควิดปีนี้เนี่ย
อืม
จากตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เราดูจากเอ่ออัตราจองห้องพักนะครับ
การจองอืม
อ่ามันก็ยังไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อ
แต่หลักๆที่เราเล็งว่าน่าจะเป็นตลาดคนไทยที่มามากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นสัดส่วนของคนที่จะมาเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ย
อืม
เรามองว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทย
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักท่องเที่ยว นะครับ
อืม
คราวนี้ทำไมตัวเลขมันวิ่งมาที่ สามสี่ หมื่นคน เพราะหนึ่งวันนี้เข้าใจแล้วว่าสีลมก็ไม่จัดด้วย
อืม อ๋ออืม
อ่านะครับเพราะฉะนั้น
สงกรานต์สีลมไม่ดีไหมอืม
ใช่เดิมทีสีลมก็ค่อนข้างแน่นมากเวลาเขาจัด
ก็แย่งลูกค้ากันว่างั้นนะสีลมกับข้าวสารนะเนาะอืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคนก็อาจจะไหลมาจากวันหนึ่งอาจจะมาสองครั้งอะไรหรือมามาเที่ยวกันสองวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วคนไทยผมก็เชื่อว่าก็ยังไงยังไงเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอะไรเขาอาจจะไม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่ไปเดินทางไปต่างประเทศก็มีก็คงมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่กรุงเทพมหานครกัน
อืม อืมคือฝรั่งอาจจะน้อยลงแต่คนไทยเนี่ยก็จะไปอุดรอยโหว่ตรงนี้เหมือนกันว่างั้นเลยนะ
ใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
อืม อื
อืม
ม
ใช่ครับ
ครับ คาดว่าเอ่อทางประชาชนเนี่ยจะมาใช้จ่ายวันวันหนึ่งเนี่ยมีเงินหมุนเวียนสักเท่าไหร่ฮะ
อือหือ
ผมผมมองว่าประเมินว่าต่อคนเนี่ยพันบาทต่อคนนะครับอันนี้เราก็ตีเรื่องของนักท่องเที่ยวด้วยซึ่งรวมค่าห้องพักรวม
อ๋อ ครับ อืม
ค่ากินค่าอะไรซึ่งซึ่งมันน้อยมากเราเฉลี่ย
เฉลี่ยเฉลี่ยอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ประมาณสี่สิบล้านบาทถ้าสี่หมื่นคน
อืมต่อวันนะอือหือ
ครับ ใช่ครับใช่
สามวันนี้ก็จะตกอยู่ที่ประมาณสักร้อยกว่าล้านว่างั้นเนี่ยหมุนเวียนในข้าวสารนะ
ใช่ครับร้อยยี่สิบล้านครับประมาณอย่างนั้นครับ
ประมาณสักร้อยยี่สิบล้านนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
มันมีอันหนึ่งที่ผมเองก็ก็ก็อาจจะให้ความเป็นห่วงอยู่นิดนึงนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ว่าในเชิงลบนะเพราะว่า
ครับ ครับ
มันก็เป็น signature ของข้าวสารเหมือนกันแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมีการเรื่องของการขายกัญชาเอาผมบอกตรงๆแล้วกันนะฮะว่าว่าถนนข้าวสารเนี่ยใครไปก็แหมมันก็
ครับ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 
สักหน่อยสักหน่อย
สักหน่อยว่างั้นเนี่ยนะฮะในเทศกาลสงกรานต์นี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องเรื่องเรื่องของตรงนี้ฮะอืม
ครับ คือคือกัญชาต้องดูอย่างนี้ว่า
อืม
ว่าแต่ละร้านที่ทำถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะ
อ่า อ่าครับ
ที่อยู่ในอาคารนะฮะ
อ่าขออนุญาตถูกต้องนะว่างั้นเนี่ยนะ
ขออนุญาตถูกต้องใช่ครับอันนี้ส่วนใหญ่เขาจะเขาจะค่อนข้างเข้มงวด
อืมอืม อืม
นะครับเรื่องของการให้ไม่ให้เด็กต่ำกว่ายี่สิบหรือสิบแปดเข้าตามกฎนะครับ
อืม อืม
เรื่องพวกนี้เนี่ยเขาเข้มงวดอยู่แล้ว
อืม
คราวนี้ที่เราเป็นห่วงคือ คนที่มาเล่ขาย
อ๋อ
อันนั้นคือสิ่งที่เราเป็นห่วงนะครับว่าอยู่ๆก็มาตามท้องถนนอะไรพวกนี้
อืม อ่าฮะ อืม
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยทางผู้กำกับเองก็กำชับมาละ
ครับ
นะฮะที่กำกับกาดทุกคนว่าให้คอยสอดส่องช่วยกันสอดส่องดูแล
อืม
นะครับแล้วก็ขอให้สงกรานต์สงกรานต์เนี่ยไม่มีตัวนี้และหลักๆจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะไม่มีหรอกเพราะว่า
อ๋อ อืม อ่าอ่า
ไอ้กัญชาเนี่ยถ้ามันพันลำมันโดนน้ำมันก็เปียกมันก็สูบไม่ได้
เออเออเออใช่ใช่ใช่แต่ก็ที่จริงแล้วอืม
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เหมือน อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็ automatically เขาก็จะไม่ขายเลย
อืม
อ่าเหมือนเหมือนร้านเสื้อผ้าแผงลอยที่เขามาขายเสื้อผ้าตอนที่นักท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์เขาก็ปรับจากเสื้อผ้าเป็นขายอย่างอื่น
อืมอืม อ่า อืม อ่าฮะ
เพราะมันมีการเล่นน้ำกัน
มันก็เปียก
มันเปียกอะเนอะอืมเสียของเขาอ่ะ
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นวิธีการมันก็มันก็จะปรับไปตามสถานการณ์
อืมอืม
อืมฮะ
ครับผมครับ
อ่าเพราะนี่เป็นความห่วงใยอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะอืมอืม
ครับ คือค่อนข้างจะต้องคึกคักอย่างแน่นอนนะผมถามถึงผู้ประกอบการเรื่องห้องพักต่างๆเนี่ยตอนนี้
อืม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  ครับ อืม
มีการจองมาเนี่ยเท่าไหร่แล้วฮะ
อืม
ตอนนี้เราดูจากตอนเอ่อณวันนี้เนี่ยมันประมาณแค่
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
นะครับซึ่งซึ่งตัวเลขจริงๆเราคาดหวังว่ามันจะทุกคนจะเต็มร้อย
ครับผม
นะครับซึ่งถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดเนี่ย
อืม
ประมาณต้นต้นเดือนก็เต็มแล้วเต็มหมดแล้วช่วงสงกรานต์
อืม
อืม
คราวนี้มัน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 มาเบาปีนี้ก็เนื่องจากว่าโอ้เราเข้าใจว่าเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
เรื่องของภาพรวมเรื่องของนักท่องเที่ยวที่ประเมินว่าอาจจะเข้ามายังเข้ามาน้อยอยู่
อืม
นะครับตลาดจีนก็ยังมีปัญหา
อืม
นะครับยุโรปก็เศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เราก็เข้าใจเรื่องตัวเลขของนักท่องเที่ยวว่ามันมันก็คงยังกลับไม่กลับมาเต็มเต็มที่ครับ
ครับ อืม แฟนรายการของเราชื่อคุณดวงเดือนฝากถึงคุณสง่ามาว่าคุณสง่าอย่ามองข้ามความปลอดภัยนะคะว่างั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับผมอันนี้อันนี้จริงๆเราต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
อืม ครับ
ทางทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยกับทางผอ.เขตเนี่ย
ครับ
ก็ได้ได้กำชับได้มีการประชุมหารือกันหลายๆรอบมากเรื่องเรื่องของความปลอดภัย
อืม อืม
นะครับผมก็เชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่คงจะต้องเข้มงวดเรื่องพวกนี้จริงๆครับ
ครับผม
ครับ ถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยคือเขาเข้ามาแบบมากจนเกินไปอย่างเงี้ยเรามีวิธีการบริหารจัดการยังไงเพราะมันก็มีเคยมีข่าวต่างประเทศว่า
อืม อืม อ่า
คือคนเข้าไปเยอะไปซ้ายก็ไม่ได้ขวาอ่ะขวาก็
เกาหลีเอาว่างั้นเนี่ยนะนะเออ
อีเทวอนอีเท
ไม่ได้
อืมเอออีเท
วอนฮะ
อ่ะอีเทวอนเนี่ย
วอนอืม
คือซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้เดินหน้าถอยหลังก็ไม่ได้อย่างเงี้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราเราจะ
เออ อืม
ทำยังไง
worst case อืมเราคิดไว้ไหม
คือโอเค
อืม
อันดับหนึ่งมันเป็นมันเป็นไปได้ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อฮาโลวีนปีที่แล้วเราก็จัด
อ่าอืม
อ่าซึ่งเหตุเกิดเหตุเกิดที่เหตุเกิดที่เกาหลีก่อนแล้วเราที่กทมที่ข้าวสารเราก็จัดฮาโลวีน
อ่า อ่า
ซึ่งก็ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้คราวนี้หนึ่งคือคือคือเรื่องของเอ่อภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อ๋อ อ่าฮะ
อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองเนี่ยถนนเรากว้าง
อืม อืม
ถนนเขาแคบและถนนเขาเป็นเป็นเหมือนภูเขา
อ่าฮะ
ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ
อืมอืม
อันอันที่สามคือหนึ่งถ้ามันไม่มีเจ้าภาพนะครับมันก็จะปล่อยให้คนเดินเข้าไปไม่มีใครหยุด
อ่า
วันนี้เนี่ยทางผอทางทางทางผอเขตเองกับทางผู้กำกับเองก็ดีเนี่ยก็ท่านก็มานั่งเป็นหัวโต๊ะประชุมแล้วก็ดูเรื่องของถนนสี่ร้อยเมตรเนี่ย
อ่า ครับอืม อ๋อ อืมอืม
ครับ
ว่าจะจุคนได้เท่าไหร่
อ่า
ซึ่งก็ประเมินกันว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน คน
อืม
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเข้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการนับหัวกัน
อืม
นะครับแล้วก็บนถนนสี่ร้อยเมตรท่านผู้กำกับก็บอกว่าจะมีตัวเหมือนตัวเขาเรียกว่าตัวยืนที่ให้เจ้าหน้าที่ไปยืนมอง
อ่า ครับ
อ่าว่าถ้าแน่นแล้วเนี่ยอาจจะมีการหยุดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้า
อ๋อมีการบริหาร
อ่า
อื
จัดการตรงนี้อืม
ม
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือคือแบบความผู้กำกับต้องเน้นมาว่าจะต้องมีคนยืนมองเป็นหอคอยนะ
อืมอืมอืม อ่าอ่า
ครับครับ
ที่คอยคอยมองแล้วก็คอยวอ
เออ
เออเออดีดีดีเนาะ
ว่าให้ตรงนี้แน่นแล้วนะ
เออเราจะได้
อืม
นะครับ
สบายใจนะครับ
อาจจะได้สบายใจแล้วก็บอกไปยังผู้
ครับผมอันนี้ท่าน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 เน้นโดยเฉพาะครับเรื่องปลอดภัย
อืม ครับ เพราะฉะนั้นผู้ฟังนะที่จะไปเข้าสารถ้าเกิดว่าไปแล้วตำรวจเขาบอกว่าช่วงนี้โอ้โหคนแน่นเนี่ยไปเข้านี่อย่าไปอย่าไปหงุดหงิดใส่คุณตำรวจเขานะ
อย่าไปโหนะโห
โอ้ โอ
อยากเข้าอ้ยากเข้าจะเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย
เพราะว่าเขาแน่นแล้วอะไรเงี้ยนะ
คือ คือต้องเรียนต้องเรียนอย่างนี้ฮะจริงๆสงกรานต์สงกรานต์ที่ข้าวสารเนี่ยมันไม่ใช่แค่ถนนข้าวสาร
อืม อ่า
มันคือถนนโดยโดยรอบทั้งหมดเลย
บริบทของมันตรงนั้นเลยแหละว่างั้นเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับก็เป็นรามบุตรีเป็นถนนตะนาว
อืม อ่าอ่าใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางผู้กำกับเองก็จะมีการปิดถนน
อืม อืม
เพื่อให้คนเนี่ยเดินเดินได้รอบๆมากขึ้นกระจาย
ครับ
ครับ
กระจายคนออกไป
อื
อืม
อ่าอันนี้ก็จะช่วยบรรเทาเรื่องของการแอความแออัด
มฮะ ครับ
ครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายๆคนเขาตื่นเต้นพอสมควรก็คือการฟื้นการจัดการประกวดเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ถือว่าเป็น
ครับ
เวทีที่อยู่มาอย่างยาวนานนะฮะของกรุงเทพมหานคร
เป็นไง อืม ครับ
รายละเอียดเป็นยังไงครับคุณสง่าครับ
ครับผม
ก็จริงๆแล้วเอ่อต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าอีกเอ่อจะเป็นอีกทางสมาคมที่เป็นคนจัดเรื่องของเทพีวิสุทธิกษัตริย์ตลอด
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็วันปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่โหหายไปนานมากเลย
ใช่ครับ
นะครับก็มีคนคนขอร้องมาว่าให้กลับมาจัดอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
ทางเอ่อทางประธานเนี่ยซึ่งคุณคุณเพนเนี่ยก็นำ เรื่องของนางสงกรานต์เนี่ยมาจากที่เอ่อน่าจะเป็นที่สวนชัยปราการ
อ่า
ครับ
สวนชัยประการอ๋อนึกออกอือหืออืม
นะครับ ใช่ครับมันจะอยู่ตรงถนนพระอาทิตย์ใกล้ๆกับถนนข้าวสารนี่แหละครับ
อ่าติดติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้นนะนะอืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเอ่อ
อ่าเดินทะลุจากข้าวสารไปได้อืม
ใช่ครับใช่ครับท่านเอ่อท่านก็นำมาประกวดใหม่นะครับมาปัดฝุ่นแล้วก็มาลองเริ่มดูว่ามันจะมียังมีมนต์ขลังอยู่ไหม
อืม
<laughs> เพราะว่าทุกครั้งที่ท่านก็บอกว่าเอ่อเทพีวิสุทธิกษัตริย์ก็จะได้ไปประกวดนางสาวไทยได้
อืม
อืม
รางวัลมากมาย
ครับ
ท่านก็เลยนำกลับมาปัดฝุ่นแล้วมาทำใหม่ครับ
อื
อืม
ม ก็น่าตื่นเต้นนะฮะ
ครับ
ครับ
นางงามแต่ละเวทีที่เป็นอ่านางงามอาจจะเป็นเดินสายอย่างเงี้ย
อืม เนาะ
เวทีนี้ก็เป็นเวทีที่จะทำให้
ก็ได้ เป็นอีกเวทีหนึ่ง
หลายๆคนเนี่ยกลายไปเป็นนางสาวไทยหรือว่าเวทีใหญ่ๆกว่านี้
อืม เป็นช่องทางปรากฏตัวเนาะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม อ่าดูคึกคักนะปีนี้นะอืม
อ่ะ คือคักจริงๆอ่ะคุณสง่าครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวไป
ครับผม
อืม
เที่ยวข้าวสารกันหน่อยครับ
เอาเชิญครับอืม
ครับผมเรียนอย่างนี้นะครับอยากให้ทุกคนประชาชนเนี่ยมาเที่ยว เขตพระนครผมเน้นอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ถือว่าเขตพระนครเลยนะตรงนั้นเออ
อ่าเพราะเราเรามีวัดวาอารามที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นวัดชนะสงครามที่มาขอพร
อืม อ่าใช่อยู่ใกล้สุดแล้วตรงนั้น
ก็จะชนะทุกอย่าง
อ่า
นะครับมีวัดบวรมีวัดอินทร์นะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปีใหม่เขามันมามาสักการะบูชามาขอพร
อืม
เสร็จแล้วก็ค่อยมาเดินเล่นชมบรรยากาศไทยๆแล้วก็มาเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ
อืม อืม
ผมผมเชื่อว่ามันเป็นความสุขที่คนไทยเราใฝ่ฝันใฝ่ฝันมาสามปี
ครับครับ
อืม
นะครับที่จะมาเห็นกลับมาเห็นวัฒนธรรมของเรามามีความสนุกสนานคึกคืนกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็ต้องเรียนเชิญทุกคนครับผม
ครับผม
ครับ วันนี้ขอบคุณคุณสง่านะคร
ขอบัคุณมากนะครับ
บ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ